แม่ส่งค่าแม่ส่งพี่พี่น้องๆอ้ยกออ้ยสผู้ปันแห้งข้าวใส่หมหอมกกกกนคะ่ะเมื่อเป็นวันที่17เ,เดือนธันวาคม2521ค่ะออในตอนๆๆๆก็ได้อ่อนน้องๆเฮาค่ะมายเงาลายนเมืองคมตุม่มนึงน่คะ่ะนะ แค่พังอันพี่น้องค่ะเลยหันอยู่ในได้ก็เป็นกลางวันตึกเดตกต๊ะนค่ะเนาะก็วงวางได้ตีไรหันว่าหล,ลายที่หลายวันหล,ลายเมืองก็ไม้ไแต้ๆค่ะนะเปิ้นตีอันพี่พน,อน,อนอ้องๆเฮงหาคายอยู่ค่ะรูดจอกมันไม้ค่ะไหนค่ะเนาะนก็จังหือก็ปันประวัติที่ไหลไม้เนี่ยจะได้ประมาณหนึ่งพองค่ะนะอ๋อตีข้าวใส่หม้อคอมอยู่ได้ไม้แห้งหน้าไหนค่ะเนาะเฮาคามาถ่อมด้วยอีกนึงค่ะในกอซึกงมานเตเอาห่มลมจ้อมโฮงเฮนสีเปิดผุยโฮงเฮนไฮไลท์ไหนคะน่ะว่า นางเฮอปอดด้อเต๋ปิดผุยห้องเฮียนสอนลิกูจันจันไลในวันที่หนึง่งเหลือนทันาคกปีสอง1หเศ้าเอในเกกลางปางตึกลองสุกยุงออนเก้าหลงในขอเียซึ้งมานว่าเตะเอาห่มลมจมห้องเฮียนสเปิดผุยกว่าว่าจากไหนเมื่อวันที่สิเดือนทันหาปีสอง1หเศ้าเอเหลือน6กใหม่หาคำปีใต้สองหน,หนึปพน,นีจอมิ้นทุนผูขัน ปากดับซึกมานลาตินในปาทซับแจงข่าวขอเสียซึกมานอันจัดเทศดีใในปีต่อน,นั้นว่าขอเสียซึกมานกล่าวแน่ว่าลองอันหมักแดกจุดไฟเผาแหล่ลองสุ้งยุงอวนเก้าโกลองรองในเมืองคมตุมกูด,ดีๆในเป็นย้อนเปอรจุ่มลงปองจึงแอ่นอยู่จีแลจุ่มแกะแขกก้นมึงพีดีเอฟว่าจังไหน ຊ່າງວ່າຂຶ້ນເປັດຜຸຍໂຮງຮຽນໃນຈັງມອນຕ່າງແນ່ຝຶກມານຍາມລາດວ່າ1ປີໃນເດລ່ຮນສອນລິກຕາ2ຈັນພ້ອມໆກັນແນເນາະຝປໍ່ມລູຮຽນກໍາພອງກລດວ່າຕື່ນດອາໃຫລູນກວ່ຂຶ້ນຮຽນໄປປັນຍາຶກມານລຕາກວ່າອັບກອງນັ້ນສຶກມານມັ່ມັນໄວໃນແກ່ວທີ24ເຖິ31ລือนທນ5ປີ2021ແນ່ เมื่อวันที่หาเหลนทอนหาปวสองเห็น้าเอศซึกมานปืนซึกมานเปิดผุยจั้นจอมกว่าเสดาก็ก้คนคือทอด ก้คนคืนหอดกัะนเนาะมีอิดออดโกวยว่าจากไหนเที่ยวฝ่ายหนึ่งก่อของสษซึ้งมานปืนผ่าเอาตั้งพีกลอยหมายมี5า5ากนาาแลจื่อสั่งให้คู่สอนฝ่าไไยป้ายปีญญาลงปองจึงจั่นเงาถึงจั่นจอมต่อถึงป่ามอข้าไว้แลเมื่อเลียวในเอ็นแห้งคู่สวน์ต่ขอสศซึ้งมานก่อยุบย่อมลงแห้งไหนขะออ ก็ค่ะกับในหาอคาเดออนพี่อนอค่ะข,ขึ้นไหวปอกว่าด้วยค่ะเนะาะเกี่ยวกับเรียนรองครูสอนหมอสอนหน่นะขอสีซึ่งมานจิตสังผู้หับทาการป้ายปิญญาหนึ่งเหงหกปักปลายลือการไลยค่ะ ว่ายึดอำนาจจึงเมื่อมาเลยสามเลินปลายเย้าในขอศีซึกมารออกลิกสี่สั่งป่ามอกข่าลงคู่ซอนโมอซอนแลโพหับทำการฝ่ายป้ายปิญญยานึ่งเห็นกปากปลายอันหับทำการในจันจอมซิพาตีลือการในคะอ,อ๋อเมื่อปนมาวันที่หกเหลือนโทนฮาปีสองเห็นเศร้าเอ็ด ่ามโมกค่าลงพูก,ก้อนจั่นจอมแลผู้กเกี่ยวข้องอันอยูไไ่ฝ่ายใตของเสียซึ่งมันนั่นลงไล่มือจี้สัง่งผู้หับทําการในจั่นจอมลือการลวยเอาคออ้างวา่าอําไลขว้างเสยลือการงานข่าวยาวปายนาตีบุนพนรโตเก่าอําย่อมกว่าเหตุการณ์เจอในคะคะว่าโตน้าผู้หับทําการป้ายปิญญา1เหง6ปากปายใน,ใน เป็นพ้องในวันที่โหกเหลือนทันหามปีองเห็นซาเอ็ดวันเหลียวเกวสีแต่เอานั่นมากขอสินซึ่งมารจิตสังให้ลือการเทียงตั้งนําป้าเจ็มพูหับทำการฝ่ายป้ายู่รีเจอในในคะนะ ออค่ะอันนี้ไหนก็เมื่อไก่เ้าค่าก็เลย่อมกว่าขนานพูใหญ่ก้นลงเขาทอดสางว่าอันทีออกมาเืียนซื้อในมันก็เป็นกําพองก็อันอําเป็นข่าวก็ยังเตะมีถียงในค่ะว่ะอ๋อค่ะนี่ก็เป็นปอดอ่อนตอนนึงคเนาะเกี่ยวกับเลยลอเงาไลยดีในเมืองคมตมว่าจังหนังในค่ะค่ะยินจมพินอ่ะกูก็ค่ะเอาที่รับถมปันเอ็นปันแห้งค่ะย้อนให้กูก็อยู่ลีกินวานและรอดเพรกันเซกําคาน้องเหมือนสรงค่ะ